สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะขอต้อนรับคุณเข้าสู่channel ของแม่นแม่นฮะ วันนี้เราจะมาคัด หน่วยบนชนสองสูตรนะครับเป็นอีกหนึ่งสูตรที่สมาชิกขอกันมานะครับเป็นสูตรเดิมเก่าสูตรเดิมนะในงวดที่แล้วเนี่ยเข้าเต็มๆด้วยนะครับเข้าที่สามนะเข้าหลักชนด้วยปักหลักชนด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูสูตรกันว่าได้อะไรนะครับ วันนี้ห้าเก้าสาม ห้าแปดสามนะฮะ หวยเข้า ที่สามนะฮะ ก็ยังเข้านะก็ยังเข้านะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะฮะ จากสูตรเราจะใช้นะฮะหลักสิบนะหมุนหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกับหลักร้อยหมุนท้ายครั้งที่สองนะฮะบวกอ่าตัวที่สองเนี่ยบวกบวกที่สองนะครับ เจ็ดบวกแปดนะเท่ากับสิบห้านะครับ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนะฮะตัวนี้ก็จะได้ ห้าและเจ็ด สำหรับสูตรแรกนะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูสูตรสูตรที่สองนะสูตรที่สองจะใช้เยอะหน่อยนะครับ จะใช้หลักแสนสามครั้งนะฮะ หลักร้อยหนึ่งครั้งนะฮะสมาชิกหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหมุนหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะฮะ บวกด้วยหลักหน่วยนะหมุนท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยหมุนท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะฮะหลักสิบหมุนท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะฮะ บวกด้วยหก บวกด้วยคงที่สี่ เก้านะฮะ สิบ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า แปดแปดสิบหก ยี่สิบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะฮะสมาชิก เฮ้ย สิบเจ็ดนะฮะ แปดแปดสิบหก แปดบวกแปดสิบหกสิบหก สี่ยี่สิบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่นะฮะยี่สิบสามสิบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าสิบนะครับสี่สิบห้าสิบ หกสิบสามนะฮะสมาชิก สี่สิบห้าสิบหกสิบสาม ก็จะได้สาม ตัวที่สองบวกสามนะฮะ เอาสามบวกสามก็จะได้หก ก็จะได้เป็น อ่าสามกับหกนะสมาชิก ถูกเนาะ ตัวที่สองนะฮะตัวที่สองเอาสามบวกสามได้หก วันนี้ก็จะได้เป็น สามกับหกนะฮะก็จะเป็นห้ากับเจ็ดและสามกับหกนะครับ ไม่ชนกันนะสมาชิก หวยงวดนี้ไม่ชนนะฮะเพราะฉะนั้น มันต้องมีสูตรหนึ่งที่หลุดหรือเปล่านะฮะสมาชิก <laughs> ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่ว่าต้องมีสูตรหนึ่งแหละที่หลุดนะฮะเพราะงวดนี้มันไม่ชนกันนะครับ ถูกเนาะเก้า สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะฮะ เจ็ด สามหกวันนี้ไม่ชนกันจะเป็นสูตรไหนที่มาก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับ